สวัสดีครับ ก่อนนี้ก็มีของมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ครับก็เป็นรายการพระบ้านๆนะครับ กับช่องชาเตี๋ยวเรือนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบห้า ครับ ครับเข้ามาชมก็กดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ครับชอบองค์ไหนนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ ศูนย์ ครับ ก็เป็นเบอร์เดียวกับ ไลน์ นะครับ ครับวันนี้ก็มีของหลากหลายเลยนะครับ ครับมาชมพระองค์แรกกันเลยนะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับ เนื้อก็จะเป็นเนื้อดินนะครับ ดินละเอียดเลยนะครับ นะครับ พระก็มีความเก่าอยู่นะครับ ครับกุก็จะเป็นกุคุ้งทุ่งเศรษฐีนะครับองค์นี้ ครับด้านหลังก็เก่าเป็นธรรมชาติเลยนะครับสังเกตด้านล่างนะครับ จะมีรอยงัดอยู่นะครับ งัดออกจากพิมพ์ พระพอสวยเลยนะครับ องค์นี้จะไม่ตัดปีกนะครับ จะเป็นปีกกว้าง ครับมาชมชิ้นต่อไปเลยนะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ครับเนื้อก็เป็นเนื้อผงยานะครับ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ครับสังเกตที่ผงยานะครับ จะเก่าย่นเลยนะครับ ด้านนี้เขาจะเจาะรูไว้นะครับ ครับเขาจะเจาะรูทะลุถึงกันเลยนะครับ ด้านหลัง เป็นเนื้อผงยานะครับ ผงยาจะเก่าย่นแห้งเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ครับแต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะครับ มีกลิ่นอยู่บางๆนะครับ นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ เนื้อผงยา ครับเนื้อก็จะมีความเก่ามากนะครับ พระจะเก่าจะแห้งเลยนะครับ ผงยา ครับสังเกตดูนะครับ ยาจะย่นเลยนะครับ ครับชิ้นต่อไปเลยนะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาคนะครับ ครับองค์นี้พระเขาเลี่ยมเปิดหน้าไว้นะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ ครับพระดูง่ายเก่าถึงยุคเลยนะครับ พระองค์นี้ พิมพ์ก็เป็นพิมพ์ท้องแฟบนะครับ ครับ ด้านหลังจะไม่ค่อยสึกนะครับ ด้านหน้าจะสึกเยอะหน่อย เป็นพระที่เขาเลี่ยมเปิดหน้าไว้นะครับ เปิดหน้าใช้ พระดูง่ายเลยนะครับ ปิดตาวัดห้วยจระเข้หลวงปู่นาค สังเกตดูยันนะครับ ยันจะทั่วองค์เลยนะครับ ก็ถือว่าพอสวยเลยนะครับแต่พระเป็นพระที่ดูง่ายนะครับปิดตาห้วยจระเข้ ครับแล้วก็มาชมชิ้นต่อไปเลยนะครับ ครับองค์นี้เป็นหล่อโบราณนะครับเป็นพระพุทธ พิมพ์ก็เป็นพิมพ์สมาธินะครับ องค์นี้เก่าไม่ทราบที่นะครับ พระมีความเก่ามากครับเป็นหล่อโบราณนะครับ นะครับ เนื้อหาจะเก่ามากครับ ใต้ฐานนะครับใต้ฐานก็สวยเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เป็นพระพุทธนั่งสมาธินะครับหล่อโบราณ เก่านะครับองค์นี้เก่ามาก ถือว่าสวยเลยนะครับเป็นหล่อโบราณคลาสสิกมากครับ ครับแล้วก็มาชมชิ้นต่อไปเลยนะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นพระปางปาฏิหาริย์นะครับเนื้อชินลพบุรีครับ ครับองค์นี้ก็ถือว่าดูง่ายเลยนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ ตามซอกก็จะมีคราบกรุอยู่นะครับคราบกรุก็จะติดแน่นๆเลยนะครับ พระพิมพ์นี้ก็ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ปัจจุบันก็หายากครับ เป็นปางปาฏิหาริย์นะครับ กุลพบุรีครับ ด้านหลังก็สวยนะครับ ครับ ด้านหน้าจะเห็นอยู่นะครับ อาจจะมีรอยระเบิดอยู่นะครับตาตามรอยระเบิดก็จะมีคราบกรุแน่นๆเลยนะครับ นะครับ ครับถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ ปางปาฏิหาริย์ลพบุรีนะครับ ครับชอบหรือชอบยังไงก็ทักหรือโทรมาก็ได้นะครับ ครับ องค์ต่อไปนะครับ ครับองค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ สังเกตดูที่เนื้อนะครับเนื้อจะเป็นก้อนๆเลยนะครับ องค์นี้ก็สมบูรณ์มากนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ครับสมบูรณ์นะครับไม่แตกไม่หักนะครับ เนื้อก็จะเป็นก้อนๆก้อนๆนะครับเนื้อจะไม่เป็นเรียบทีเดียวนะครับ ครับเราก็มาชมองค์ต่อไปเลยนะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ครับองค์นี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ พิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์สองหน้า อันนี้สวยเดิมๆเลยนะครับ พระไม่ได้ใช้นะครับ นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ท้าวเวสสุวรรณพิมพ์สองหน้า ใครชอบยังไงก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ ศูนย์ ครับ ครับถ้าองค์ไหนไม่ชัดก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์เลยนะครับ ครับก็มาชมชิ้นต่อไปเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นพระลูกอมพระราหูนะครับ ลูกอมพระราหูอมจันทร์ครับ เนื้อก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับ ด้านล่างก็จะตอกโค้ดกอไก่ไว้นะครับ นะครับ โอเคดูนะครับเนี่ยครับ จะเป็นโค้ดกอไก่นะครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ เป็นราหูอมจันทร์นะครับ ตอกโค้ดกอไก่ สวยนะครับเป็นเนื้อทองแดง ครับองค์นี้ก็ถือว่าหล่อได้สวยมากนะครับ พระก็พอมีอายุครับ ครับแล้วก็มาชมชิ้นต่อไปเลยนะครับ ครับองค์นี้เป็นเหรียญหล่อใบพุทรานะครับหลวงพ่อเงิน ครับองค์นี้ก็ออกวัดที่วัดห้วยเขนนะครับ การสร้างก็เป็นปีสองสี่ห้าหกครับ องค์นี้ก็เป็นพระพอสวยเลยนะครับพระก็เขาใช้มาบ้างนะครับ ครับขอบก็จะเป็นขอบประกบนะครับเป็นพระประกบ พระวัดห้วยเขนส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ประกบนะครับ เนื้อก็เป็นเนื้อทองผสมนะครับองค์นี้ ครับก็เป็นพระเก่าที่ดูง่ายๆเลยนะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ครับองค์นี้ก็เก่าถึงยุคเลยนะครับ เป็นเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนปีสองสี่ห้าหกนะครับ ครับชิ้นต่อไปนะครับ อองค์นี้ก็เป็นเหรียญหล่อเหมือนกันนะครับ เหรียญหล่อพิมพ์จอบเล็กนะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับ ครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อทองผสมนะครับสร้างปีสองสี่หกศูนย์ครับ หลวงพ่อเงินร่วมปลุกเสกนะครับองค์นี้ เกตดูตะไบนะครับจะเป็นตะไบหยาบนะครับ ตะไบก็จะล้มหมดแล้วนะครับตะไบจะเก่าๆเลยนะครับ พระสวยเลยนะครับพระมีหน้ามีตาเลยครับพระองค์นี้ ครับมีหน้าตาชัดเจนเลยครับ พระถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ครับชิ้นต่อไปนะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นเหรียญหล่อเก่าเช่นกันนะครับก็เป็นหลวงพ่อบ่ายนะครับวัดช่องลม การสร้างก็ประมาณปีสองสี่ห้าเก้านะครับเหรียญนี้ เนื้อก็เป็นเนื้อทองผสมนะครับ พระพอสวยเลยนะครับ นะครับ องค์นี้ก็เก่าถึงยุคเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อบ่ายนะครับวัดช่องลม ชิ้นต่อไปนะครับ ครับองค์นี้เป็นพระซุ้มกอนะครับ พิมพ์ก็เป็นพิมพ์มีกนกนะครับ องค์นี้สวยมากครับ กุก็เป็นกุวัดบรมธาตุนะครับจังหวัดกำแพงเพชร สังเกตดูนะครับเนื้อเขาจะแห้งมากนะครับ นะครับ เป็นกุบรมธาตุนะครับกำแพงเพชร พระสวยเลยนะครับพระองค์นี้ ครับด้านหน้าก็จะคมลึกมากนะครับ เนี่ยครับ เป็นพิมพ์มีกนกนะครับ พระสวยเลยทีเดียวครับ ครับก็มาชมองค์ต่อไปเลยนะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นพระรูปหล่อยืนหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโต ออกวัดป่าบ้านตาดนะครับ อุดรธานีครับ เนื้อก็เป็นเนื้อทองผสมนะครับองค์นี้ ถือว่าหล่อได้สวยเช่นกันนะครับองค์นี้ นะครับ เป็นหล่อยืนหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโต วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีครับ พระยังสวยอยู่เลยนะครับ ใครชอบยังไงก็ โทรหรือทักไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์เลยนะครับ ครับรวมๆก็ถือว่าสวยเลยนะครับ สำหรับหลวงพ่อมั่น ครับอีกองค์หนึ่งนะครับมาชมกันอีกองค์เลยนะครับองค์นี้ก็ยืนเหมือนกันนะครับ ครับเป็นหล่อลอยองค์นะครับ เป็นพระรูปรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงยืน องค์นี้ก็เป็นเนื้อโลหะนะครับองค์นี้จะเปียกทองเก่าครับ นะครับ องค์นี้ก็สมบูรณ์มากๆนะครับก็จะมีความเก่าอยู่นะครับ ครับเนื้อก็จะเป็นเนื้อโลหะนะครับแล้วก็เปียกทองนะครับ ครับสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ครับก็เป็นพระรูปนะครับรัชกาลที่ห้าทรงยืนนะครับ ครับด้านล่างก็จะหล่อเป็นช่อนะครับจะเห็นช่ออยู่นะครับ ขาวๆนี่ก็จะเป็นเปียกทองเก่านะครับ นะครับ องค์นี้ก็สวยเลยครับ ครับก็องค์ต่อไปนะครับ ครับองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะครับรูปไข่ รุ่นก็จะเป็นรุ่นมหาลาภนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี อันนี้จะลงยาสองหน้านะครับ ครับเหรียญนี้ก็สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ครับพระสวยเลยนะครับ พระอยู่ในซองเลยครับผมเพิ่งเอาออกมาจากซองนะครับองค์นี้ สวยเดิมๆครับ ครับก็เป็นหลวงปู่แสนนะครับ รุ่นมหาลาภร้อยสิบเอ็ดปี ลงยาหน้าหลังนะครับ ครับชิ้นต่อไปนะครับ ครับองค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ อองค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักครับ องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับ จะมีความเก่าความแห้งของลักอยู่นะครับลักก็จะเป็นลักแดงนะครับ ครับก็เป็นพระเก่าเก็บนะครับองค์นี้ องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับ นะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้ ครับพระองค์จะไม่ใหญ่นะครับ องค์กำลังน่ารักเลยนะครับ ครับชิ้นต่อไปนะครับ ครับองค์นี้ก็จะเป็นเครื่องรางนะครับ อ่าเป็นตะกรุดพิสมรนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับ องค์นี้จะลงรักแดงนะครับ ลงรักถักเชือกนะครับ รักแดงรักจีนนะครับ ดอกนี้จะสมบูรณ์มากนะครับ รักจะเต็มเลยนะครับ นะครับ ความเก่าชัดเจนเลยนะครับ ครับลายก็เป็นลายจากเพชรนะครับ ถือว่าเป็นลายยอดนิยมนะครับ รักก็จะรักแดงๆนะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับ ครับชิ้นต่อไปนะครับ ก็เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับหลวงปู่ทวด ด้านหลังหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ครับองค์นี้ก็ จะเก่าอยู่นะครับ นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านพื้นเหรียญก็จะมีรอยแดงๆอยู่นะครับเป็นสนิมนะครับ ครับรวมๆก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมเนื้ออัปปาก้าครับ ครับก็มาชมชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ อองค์นี้เป็นหล่อโบราณนะครับ ครับองค์นี้เป็นสังฆจายนะครับหล่อโบราณ ครับเนื้อก็เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ องค์นี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับหล่อมาไม่สมบูรณ์ครับ สังเกตดูนะครับก็จะมีคราบดินคราบเบ้าอยู่นะครับ เป็นพระเก่านะครับ แต่หล่อไม่สมบูรณ์ครับ เป็นพระที่หล่อด้วยช่อนะครับ นะครับเนื้อก็เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับองค์นี้ จะมีคราบดินเบ้าอยู่นะครับ ครับแล้วก็มาชมชิ้นต่อไปเลยนะครับ ครับองค์นี้ก็เป็นพระสังฆจายปิดตานะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดเก่าเลยนะครับ นะครับ พระจะเก่ามากนะครับ องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับเป็นพระสังฆจายปิดตานะครับ เนื้อสำริด ครับก็ถือว่าดูง่ายๆเลยนะครับความเก่าชัดเจนครับ นะครับ มาชมชิ้นต่อไปเลยนะครับ อองค์นี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับองค์นี้เป็นพระกรุเหมือนกันนะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับอันนี้จะเป็นกุร้านดอกไม้นะครับเนื้อดิน จะสังเกตดูนะครับก็จะมีคราบนวลของกุอยู่นะครับด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็นคราบ คราบลานะครับ จะเป็นจุดดำๆเป็นลานะครับลาดำ องค์นี้เก่าชัดเจนนะครับเป็นพระกรุนะครับ อันนี้เป็นกุร้านดอกไม้นะครับ จังหวัดสุโขทัย เป็นพระซุ้มกอนะครับเนื้อดิน ครับใครชอบองค์ไหนนะครับก็ลองดูนะครับดูให้ชอบก่อนนะครับ อชอบยังไงก็ จะโทรมาหรือทักไลน์มาก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ ศูนย์ นะครับ องค์ไหนไม่ชัดเจนก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ในไลน์เลยนะครับ ทุกองค์ก็ราคาแบ่งปันนะครับ ครับก็เช่นเคยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมกัน ครับเข้ามาชมก็กดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ